ครับ
ครับ
ปีใหม่ค่
ผม
ค่ะสิปีใหม่แล้ว
ะ
ครับ
มาเอาของขวัญปีใหม่นำปู่จันทร์
แม่นคักปานหยัง
<laughs>
เอาโชคเอาลาภเอาโชคเอาหมานตั่ว
เป็นยังไง
โค้งสุดท้าย
ไม่สบายแล้วครับปู่
แม่นครับเฉียวขี้มูกจี๊ดๆอยู่มันหนาวขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้ มันหนาวขึ้นมาอีกนะปู่เนาะ
แม่นครับ
อืม
เอาจะจี๊ดๆจังว่าหมกง่าย เออ
<laughs>
มันเที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวมันบาดปู่ฝันย้ำอีกบ่ค่ะ เอฟ ซีถาม
บ่เดะครับ บ่ บ่ฝันเลย มิดอิงติงเลยว่าถ้าไปฝันแต่เท่านั้นล่ะว่าเถาะ
อืม บัดนี้ลูกชายเพิ่นฝันบ่ลูกชายผู้เพิ่นเสีย
ถามว่าฝันบ่ฝันอยู่แต่บ่แม่นบ่แม่นบักน้อยฝันเป็นเป็นบักใหญ่
เอ้าเขามีลูกกี่คน
สามครับ
สามคน
แต่ว่าตายผู้กลาง
โอ
ผู้กลางน่ะตายก่อน
้
อืม
หมู่ อันนี้มีผู้น้อยกับผู้ใหญ่
ครับ
อันที่ถูกต่อกันมาสามงวดมีแต่เข้าฝันผู้น้อยเดะ
เอ้าครับ
แถวนี้น่ะผู้น้อยบ่ฝันว่าซั้น
อืม
มีแต่บักอ้ายใหญ่หั้นฝัน
โอ้ฝันเห็นแม่ใช่ไหม
แม่นครับ ฝันว่าแม่มาจ่มให้
ก็ ครับ
ว่าซั้น แม่มาจ่มให้ว่าเงินกูปันให้มึงใช้เบิดแล้วบ่ว่าซั้นเดะ
โอ้
ก็คือเลา เลาเฮ็ดไว้น่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลาเฮ็ดกลุ่มสตรี อสม. ต่างต่างในประกันชีวิตเลานั่นล่ะว่าทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ลูกก็ได้ อั่น ลูกหลาก็ได้ส่วนหนึ่ง อ่า
อืม
อั่น ผัวก็ได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ลูกชายใหญ่ก็ได้อีกส่วนหนึ่งแต่อันของ
ค่ะ
อืม
อั่นที่ว่าเลามาจ่มคือจ่มลูกชายใหญ่
ครับ
อืม
ของลูกชายใหญ่นั่นได้สามแสนแปด
ในในฝันนั่นบ่
อื
แม่น
ม
เลาว่าเงินกูปันให้มึงสามแสนแปดมึงใช้เบิดแล้วบ่ว่าซั้น
โอ
โอ้
ความเป็นจริงก็
้
แม่นอีหลีเดะ
สามแสนแปด
เออ ความเป็นจริงก็เบิดอีหลีมันซื้อได้ซื้อแต่รถ ซั้นตั่ว
<laughs> โอ้ในความเป็นจริงก็เป็น
ผี
แม่นครับ ความเป็นจริงก็เป็น
ผีมาถามผู้แม่ที่เสีย
โอ้
แม่มาจ่มให้
ไปแล้วน่ะ
ครับ
แม่มันมาจ่มให้มันว่าทั่วไป
อื
อื
ม
ม
กูตายทันที่พอโดนอยู่กูปันให้มึงตั้งหลายมึงใช้เบิดแล้วบ่ว่าซั้นเดะ
อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดมึงสิเอาเงินไสมาใช้บัดนี้ของน้องมึงยังยังอยู่ยังว่าอยู่เดะ
ครับ
อืม
เป็นจั่งซั้น
โอ้
ว่าปันให้สามแสนแปดมึงใช้เบิดแล้วบ่ว่าซั้นเดะ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นบ่ทันไปไสเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นเที่ยวมาบอกเลขลูกหลานอยู่บ่เซา
เป็นเป็นป้านะครับ
คือ เป็นแม่ป้าครับ เที่ยวแรกก็ถาม อั่น ทางเที่ยวแรกนั่นเลาบักยศน่ะฝัน บักผู้น้อยน่ะฝันว่า อั่น เอาแม่ปันเงินให้ ปัน อั่น เงินให้มึงเด้อสอง สองแสนเอ็ด ที่ว่าออกสองหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือ อั่น บัก อั่น ผู้น้อยฝัน
ครับ
บัดนี้บักผู้ใหญ่ฝัน
อืม
ฝัน ฝันว่าแม่มาจ่มให้กูปันให้มึงใช้เบิดแล้วบ่ว่าซั้นว่า
อื
ครับ
ม
โอ้เจ็บหัวเว้ย
สามแสนแปด
แม่นครับ สามแสนแปดซั้น
รอบรอบนั้นสองแสนเอ็ดออกสองหนึ่ง
สะ แม่นครับ
รอบนี้สามแสนแปด
แม่นครับ แต่มันผิดคนฝันเดะ บัดนี้เที่ยนี้บ่แม่นผู้น้อยเดะ
เป็นเป็นคนโต
เพิ่นเพิ่นไปบอกอ้ายผู้ใหญ่
แม่นครับ แม่นครับ เป็นอ้ายผู้ใหญ่
จะไม่มาสามแปดเลยปู่
เออ ถ้าผมก็สิว่าจั่งซั้นแหล้ว คันแม่นมันบัก บักน้องฝันนี่ฮ้วย แม่นห่าโลดโยมใส่โลดแหล้ว
เป๊ะเลย <laughs> แต่ว่าไม่ฝันใช่ไหมรอบนี้
บ่ครับ บ่ฝันคาแต่เมาตั่วเพิ่นว่า
โอ้มันช่วง
ปีใหม่เนาะ
อืมปีใหม่อืม
ปีใหม่แล้วปู่เนาะ
ว้าย บ่ว่าแล้วปีใหม่ บ่ บ่เมาแต่ลักเสาหั้วตั่วเขาว่า
<laughs> โอ้
เป็นเงินเปลี่ยนนะ
หลังจากที่เราต่องวดกันไปนะปู่เนาะไอ้ป้าของปู่นะมาบอกปู่ตัวไหนนะครับ
กัน อั่น บอกผมน่ะบ่
ครับ
ก็บอกให้ ให้เจ็ดสิบสามสิบเลาว่าจั่งซี้เดะ เพราะเพราะว่าอิหยังดีก็คือ
เจ็ดสิบ
แล้วมาบอกอ่าบอกที่แรก ผัดวันปีนหัวเนาะมาบอกหลานผัดปีนหัว
ครับ ครับ
ผมละอ่าพาลงไปผมก็เที่ยวจมปากจมคอให้เราอยู่บ่เศร้านะ
ครับ
บาดนี้งวดต่อมาเรามาให้แบบตรงๆนี่ละว่าถ้าไปเจ้าของหันมุ้ยปัญญาเอาว่าเถอะ
อื
อืม
ม
บาดนี้กับย่างพาแล้วอีกเลยจมปากอยู่ว่าโอ้ยได้สิให้เฮ็ดได้สิได้อีกเนาะสิให้อีกเนาะซั่นดอกยามคืนแล้วกลับมาฝัน
ครับ
ฝันว่าอั่นเรามาจมให้เราว่าให้ตรงๆก็บ่เอาให้ปีนหัวก็บ่เอาสรุปแล้วมันเป็นจังสิเอาอยู่บ่ซั่นแม่ป้าเราว่า
ครับ
อืม
ห้อยเอาแล้วก็แม่ป้าให้ซั่นดอกหาบ่สิเอาอีแล้วเอาเข้าไปซั่นสิเจ็ดสิบ สามสิบแล้วว่าอันนั้นคือความฝันเจ้าของว่าเถอะ
เจ็ดสิบสามสิบ
อืม
แม่นครับนั่นคือความฝัน
เจ็ดสิบสามสิบ
แต่ว่าที่ลูกชายเราฝันก็คือฝันว่าแม่มาจมให้ว่าเงิน สามแสนแปด มึงใส่เบิดแล้วบ่ว่าซั่นว่า
อืม
ประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่าถาม
ก็ปู่จันทร์ก็มักเลยสามแปด
แม่นครับคันแม่นบันบอกน้องลาฝันนี่ห้วยแม่นห้าโลดโยมใส่คักแล้วต่อไปอันนี้มันไปเป็นบักอายใหญ่เลยเนี่ย้
โอ
เหมือนกันน้องลาหมู่บ่ฝันว่าต่อไป
ครับ แต่
ถาม
คนโตนี่ฝันแม่นไหมครับปู่
อ่ะก็ฝันนี่ดิ
ครั้งแรกเนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันมันเป็นคนที่จังได๋ล่ะแนวเขามักกินเนาะกินเหล้ากินหยังไปมันเมา
ครับ
มันก็สิบ่ฝันตัวคันมันเมาแหละ
อืม
มื้อนั้นมันนอนอยู่เถียงนาอันผู้เดียวอันผู้พ่อขึ้นมาเบิ่งซองเบิ่งเรือนพี่มาพากันมากินอยู่พี่เด้กับผู้รองลามันอยู่เรือนผู้เดียว
ครับ ครับ
มันละฝันฝันว่าแม่มาจมให้เงินกูปันมึง สามแสนแปด มึงเสียไปแล้วความเป็นจริงก็เบิดอีหลีมันได้รถคันเดียวหั่นล่ะ
โอ้
เด็กหัวว่าเดี๋ยวแรกมันมันมึงก็ใส่ประหยัดประหยัดเด้อผัดบอกบอกลูกชายหลากูปันมูลมึง
สาม
สองแสนเอ็ด ว่าซั่นว่า
ครับ
เป็นจังซั่น
ก็ออกจริงๆเลยเนาะสองหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ ออกสองหนึ่งตรงๆเลยแหล้ว
กี่งวดแล้วครับ
สามงวดแล้วครับ
มาบอก
สามงวด
มาบอกนี่สามงวดแล้ว
แม่นครับสามงวดแล้วสามงวดแล้วว่าต่อไปมาบอกผมนี่ก็สองงวดสองงวดนี้ถ้าว่าบอกคุณว่ามันตรงกันแล้วกูเที่ยวกับของมันลูกเราก็ได้
ครับ
ครับเป็นจังซั่นแต่ของเฮานี่สิเป็นระบบปีนหัวต้องไปถามของลูกเพิ่นใส่
อืม ครับ
ครับมันสิเป็นลักษณะใดมันใกล้กันบ่นั่นแหละถามว่าทีนี้มันใกล้บ่มันก็ใกล้แหละครับสามสิบ เจ็ดสิบอันนั้นก็ห้องอันลูกเพิ่นก็สามแปดเนาะ
ครับ
สามแปด สามแสนแปดก็สิเป็นสามแปดก็ได้สามศูนย์ก็ได้จังซี่แหมแปดศูนย์ก็ได้จังซี่แหมเนาะ
โอ
มันก็มีส่วนอยู่ดิ
้ ใช่อยู่ครับ
ถามผมเฮาก็ตีไปกลวงๆได้มาเพราะว่าอย่างที่ลูกไส้ไงฝันที่มันลูกไส้หลาเดียวนี่
อืม
ครับเป็นลูกไส้หลากับหวยบ่หลายๆตัวแล้วตัวเดียวแล้วคู่เดียวคอล้อเลยแล้วเนาะ
อืม
เป็นลักษณะนั้นให้มันลูกไส้หลาฟันหน่อยบ่ต้องตีหลายตัวยากสามแปดตัวเดียวเข่งๆเลย
อืม ก็บ่แน่เดะ เพิ่นสิเปลี่ยนผู้บอกเนาะ
ก็อาจสิเป็นลักษณะ
ครับ
อืม เพิ่นสิบอกซุคนบ่จัก
พอต่อไปวันบอกพวกน้องกับบ่มีปัญญาเอาหลายเลยที่บอกสองเที่ยสามเที่ยเลย
อ่า
คนบ่ซื้อเนาะ คนบ่ซื้อเลข
แม่นครับ
อืม
ถ้าเบิ่งจะว่างวดนี้บักอ้ายใหญ่
งวดนี้งวดที่สี่ใช่ไหมปู่
แม่นครับบักอ้ายใหญ่สิมังเอาส่ำใดว่าต่อไป
โอ
กับรอบแรกที่ปู่ฝันเนาะจ้ะ
้
อั่นปู่ฝันจั่งใด๋ค่ะ
ครับ
ต่องวด
งวดนี้บ่ครับ
จ้ะ
ฝันคือจั่งผมเว้า เว้าให้ฟังล่ะว่า อั่น ผมได้เที่ยวจ่มให้เลาซั้นดอก มาบอกหลานว่าบอกปีนหัว
อืม
อ่า บัดงวดต่อมาเลาก็มาให้ตรงตรงนี่ล่ะ บัดเอาบ่ เอาบ่เป็นว่าทั่วไป
ครับ
บัดนี้ผมก็เที่ยวลงไปของบ้านเลาก็อยู่บ่ไกลจากหม้องผมเที่ยวลงไปเนาะ
อืม
ผมก็เที่ยวจ่มปากจ่มคออยู่บ่เซา ยามบัดนี้มื้อต่อมาเลามาเข้าฝันว่าทั่วไป
ครับ
แม่ป้ามาให้ตรงตรงมึงก็บ่เอาปีนหัวมึงก็จ่มซั้นเลาว่า
อืม
มึงสิเอาอีกอยู่บ่ซั้นเดะเลาว่า ผมก็ว่าเอาอยู่ซั้นแหล้วคันให้ซั้นดอก
อืม
เอาคันสิเอาก็เอา เอาไปเจ็ดสิบสามสิบเลาว่าจั่งซี้เดะ
ครับ
อืมเจ็ดสิบสามสิบ
ครับเป็นจั่งซั้น
คือส่ำนี้เนาะ
แม่นครับ
เจ็ดศูนย์สามศูนย์นี่คือฝันต่องวดที่ให้ระวังไว้เนาะจ้ะ
แม่นครับ ครับ
แล้วก็มาลูกชายเพิ่นฝัน
ครับฝัน
แต่
ผู้ผู้ถูกเลขซุงวด
ว่าแม่มา ครับ ก็คือ
สามแปดศูนย์กับสามแปด
คันแม่นเป็นบักบัก อั่น หล้าฝันว่าลูกชายหล้าเลาฝันนี่ก็คือ
จะแม่นเหรอครับ
มันสามงวดแล้วเดะ
โอ
อื
ครับ แต่ว่าเที่ยวนี้
้
ม
บ่นั่นบักลูกชายหล้าเพิ่นบ่ฝันซั้นเดะ
มาฟันคนโต
แม่นครับ บัก มันเป็นบักอ้ายใหญ่ฝันซั้นเดะ
ครับ
ผมถามเบิดซุคนในครัวเพิ่นน่ะ เทิง เทิงอ้าย
<laughs>
เทิงพ่อ เทิงน้องนั่นล่ะ
เขาแล้วเขาไม่งงเลยครับปู่
บ่ครับ เขาเจ้าก็บ่ฝัน เขาเจ้าก็เว้าตรงตรง เพราะว่าผมเที่ยวลงไปดู๋
เออ ครับ
ลงไปก็หั้นมื้อใดนั่นก็แวะเล่นนำเลาซะก่อน บัดสิขึ้นมาห่าเที่ยก็แวะเล่น
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปตลาดยามมื้อเช้านะ
ครับ
มันลุกแต่เช้าตีสี่ตีห้า ลุกไปตลาด คันยามฝนตกก็ได้ ฝนตกแรงก็แล่นมาหลบอยู่เถียงนาเลาพี้แหล้ว
อ๋อ
ครับ เป็นจั่งซั้น เพิ่นนั่นเห็นหลายจนลึง อันแนว แนวคนบ่อยากเห็นว่าทั่วไป
ครับ
เห็นหลายจนลึงพู้นล่ะ เป็นจั่งซั้น แต่ว่าเที่ยวนี้บักอ้ายใหญ่ฝันจั่งว่าสิเป็นลักษณะใดก็จั่งฟังเบิ่ง
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น คันแม่น คันแม่นบักน้องหล้าฝันนี่ฮ้วย ผมก็สิว่าโยนใส่รถแล้วเอาแค้นๆสิว่า <laughs> ครับ
เอาแค้นๆ ก็บ่แน่เพิ่นอาจสิเปลี่ยนให้อ้ายมั่งจั่งซี้เนาะ
ครับ ก็ ก็มีส่วนคือกัน เพราะว่าเป็นหยังที่บอกบักน้องไปแล้วเดะ สามเที่ยมันยังบ่ทันได้พอบาทอยู่เนาะ บ่ทันได้พออันนั้นอยู่ว่าทั่วไป บ่ทันได้พอแสนอยู่
อืม
อื
คันแม่นห่าลางคนนี่ฮ้วย
ม
พอแรงตั่ว
สามงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ แต่ว่างวดนี้บักอ้ายใหญ่มันสิเอาจั่งใดก็ยังว่า
เพิ่นว่าบ่ซื้อเนาะ <laughs> ฝันได้เลขเขาบ่ซื้อบัดนี้
<laughs> ครับ
เอาบอก เอฟ ซี ไป
ครับ
สามแปดสามแปดศูนย์
ครับ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อืม ปูยกกัน
ครับ
อ่ะปู่ยกให้ดูหน่อยครับผม
มีแค่นี้
โอ้ ละตันดังแล้วเป็นหวัดบ่เซา
เป็นหวัดนะปู่อากาศมันเปลี่ยน
กา
ครับ
นะครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
เปลี่ยน
แม่นครับ
อ่าใครที่จะดูดวงเช็คดวงปีใหม่ก็โทรหาปู่ได้เลยเนาะค่ะ
ครับ
ตามเบอร์โทรเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ปีใหม่แล้วก็เช็คดวงเบิ่งสำหรับผู้ชื่นชอบ
ครับ
การดูดวงนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ แม่นครับ
เป็นแนวทางเนาะปู่จันทร์เนาะ
แม่นครับผม เป็นแนวทางเท่านั้นว่าทั่วไป มักก็จั่งเอาไปเสี่ยงเบิ่ง บ่มักก็
เป็นความฝันเนาะ
เอาบ่ อ่าบ่มักก็ปัดถิ้มไป
ครับ
ค่ะ
อา โอเค
ใช้วิจารณญาณในการรับชมของขวัญปีใหม่เนาะปู่เนาะ
ครับ ให้โชค ๆ มั่น ๆ ร่ำ ๆ รวย ๆ เด้อ ผู้ใดก็ดาย
สาธ
ครับผมเป็นุแนวทางปู่จันทร์นะครับผม
สาธุสาธุค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณปู่จันทร์นะครับสำหรับแนวทาง
สา ธุสิได้
ครับ
นะครับผม
คันแม่นอันบอกลูกไส้ลาเราฝันนี่ห่วย
เป๊ะเลยปะ
คงไปเอามาทางอะไรครับเอา
ค่ะเป็นแนวทางนะคะความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
มาเสียต้องเซ็นมาก่อนที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ไตเติ้ลนะเดี๋ยวรอเจ๊นงกัน
ครับให้เสียต้อง